กล้วยหนึบหนับอบสดๆใหม่ๆร้อนๆเพิ่งออกจากเตากันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วนะคะ ใครที่อยากลองชิมกล้วยหนึบหนับฝีมือตั๊กแตนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดนะคะ ใครสนใจอยากลองชิม อยากลองทานกล้วยหนึบหนับหวานธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ผสมหรือไม่ได้ใส่อะไรเลยที่แบบว่าเติมความหวาน อันนี้คือหวานธรรมชาติจากกล้วยแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ กล้วยที่ตั๊กแตนใช้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะทุกคน บอกเลยว่ากินไปดูหนังไปมันฟินแล้วก็เพลินมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็รีบจัดเลยนะคะก่อนหมด มีไม่เยอะนะคะ ต้องบอกก่อน รีบๆจับจองกันนะคะ เพียงแค่กล่องละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ขนาด สองร้อย กรัมจุใจไปเลย